สวัสดีครับ มาดู การเอาพื้นที่ที่เป็น โคกสูงสูง ทำเป็นแปลงนา ตรงนี้ก็ขุดลงไป ประมาณสองเมตร หรือสามเมตร เจ้าของ ที่ตรงนี้ยังไม่มี พื้นที่ที่จะทำนา เขาจึงเอาแมคโครมาขุด เพื่อที่จะทำเป็นแปลงนา ดูแล้วก็ กว่าที่จะ ทำให้เป็นนาที่สมบูรณ์ ก็ต้อง เอาปุ๋ย หรือ เศษใบไม้ ปุ๋ยคอกอะไรต่างๆมาทำหน้าดินให้อุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะฟาง นะครับต้องเอามาลงเยอะๆ เพื่อความอุดมสมบูรณ์ของ หน้าดินตรงนี้